หมอเกศโชว์คลิปเต็ม พรีเซนต์เป็นภาษาอังกฤษ อ็อกฟอร์ดยูนิเวอร์ซิตี้ จากกรณีหมอเกศแพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัย สวกลุ่ม 19 กลุ่มผู้ประกอบวิชาชีพผู้ประกอบอาชีพอิสระ ซึ่งได้รับเลือกมาด้วยคะแนนสูงสุดถึง 79 คะแนน ในการเลือกระดับประเทศ เมื่อวันที่ 26 มิถุนายนที่ผ่านมา ซึ่งก็มีข้อกังขาในเรื่องของคุณสมบัติที่เธอได้เขียนไว้ในใบสว3 รวมถึงเรื่องของวุฒิการศึกษาด้วย ซึ่งเธอก็แนะนำตัวเป็นทางการเลยว่าที่กกต.ออกให้นั้นว่าเป็นศาสตราจารย์ดร.แพทย์หญิง โดยได้ตำแหน่งศาสตราจารย์การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์จากแคลิฟอร์เนียยูนิเวอร์ซิตี้สหรัฐอเมริกา และยังได้ปริญญาเอกรัฐศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตจากแคลิฟอร์เนียยูนิเวอร์ซิตี้เช่นเดียวกัน และเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมารายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอ ก็ได้เชิญทางด้านของแพทย์หญิงเกศกมลไปในรายการ และก็ให้ทางด้านของแพทย์หญิงนั้นแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งก็กลายเป็นคลิปไวรัลในโซเชียลทันที ล่าสุดคุณหมอเกศก็ได้โพสต์คลิปให้เห็นกันชัดๆไปเลย ขณะพรีเซนต์เป็นภาษาอังกฤษ
Professor, ladies and gentlemen. My name is เกศกมล เปลี่ยนสมัย I'm very glad to be here at Oxford University and present my research today. Today, my research is the success of Sandra Control of Beauty Clinic in Thailand. Statement and significance of the problem. Nowadays, the trend of beauty is very popular all over the world. By 2025, the global cosmetic surgery as and aesthetic services market trend is very high expected. Medical hub that promotes beauty businesses. There is the higher growth rate in the country because it can request to register.
ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ